หลังจากกับลากเรือพระ ตอนนี้เราก็มาผสมนมให้กับเด็กๆเก้ากุมารครับผมว้ายจักอีหยังเว้ย อย่างแต่ไม่ได้กินเลย มาตอนนี้เราก็จะมาผสมนม ผงให้กับ ว่านี่ เราก็จะมาผสมนมผงให้กับ เก้ากุมารเด็กเจ้า อุ้ยยังสุกโอ้บาดมือได้ไหน ตัดมาแบบนี้เลยเนาะ ยังเลยโอ้ย อยากคืออยากแข่งแล้วเนาะ ว้าวกันมา แน่แน่แน่ครับ คืออยากแข่งเลย ไว้ แต่สองคืออยากแข่งแล้วเนาะ โอ้ยอ๋อ อ่า มา นี่มาเดินมาเดินมาเดิน มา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 เดินมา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 เดิน มามามา แม่ผักบุ้งที่ต้องเขาอย่างเดียวเลยแม่ผักบุ้ง มามามานี่เร็ว เอาเบิ้งใช้ระเบิด มีโจรสลัดไปกินของเขาเอา เอา แม่กระเพาะ ไม่อยากงานต่อหนึ่งมาพี่กระเพาะน่ะ เติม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  ดูบุ้งอ่ะ นี่ก็โอ้ยเจ็บแขนเนาะเอ่ะ ไปทางโน้นไปทางโน้น ผีคือบักกินผีผี ไป